สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับต่อจากตอนที่แล้วนะครับพิภพคำรามตอนที่หนึ่งนะครับอันนี้จะพูดถึงพิภพคำรามตอนที่สองกันแล้วเนาะก็ในคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีการสปอยเนื้อหาอย่างรุนแรงนะครับไปจนถึงตอนจบของมังงะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านใดกลัวสปอยให้ปิดคลิปนี้ก่อนนะครับหรือถ้าท่านใดพร้อมที่จะฟังสปอยที่ผมจะเอามาพูดถึงพิภพคำรามแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องพิภพคำรามแล้วว่าพิภพคำรามเนี่ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งเป็นไพ่ตายที่กษัตริย์คาฟิตเนี่ยใช้ปกป้องเกาะสวรรค์มาตลอดหลายร้อยปีเลยนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดจะใช้หรอกใช้แค่ขู่อย่างเดียวเออซึ่งพอ มีการช่วงชิงพลังราชาไททันไปจากตระกูลเลสแล้วเนี่ยเอเลนก็เป็นผู้ถือครองแต่เอเลนไม่สามารถใช้พลังได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้ถือครองสายเลือดซึ่งต้องบอกก่อนว่าการใช้พลังราชาไททันให้สมบูรณ์ที่สุดคือจะต้องเป็นผู้มีสายเลือดแล้วก็ถือครองพลังของบรรพบุรุษไททันนะครับแต่ว่าด้วยสิ่งที่กษัตริย์ฟิตทำเอาไว้ทำให้ผู้ถือครองพลังราชาไททันที่มีสายเลือดไม่สามารถใช้พลังนี้ได้อ่าแต่ว่าพอเอเลนช่วงชิงไปปุ๊บก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้สืบสายเลือดกษัตริย์นั่นเองนะครับอ่ามันจะมีความย้อนแย้งกันไปย้อนแย้งกันมานะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้สามารถใช้พลังราชาไททันได้โดยที่เอเลนไม่ได้ถือครองสายเลือดนั่นก็คือสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วครับก็คือการที่ไปสัมผัสกับผู้ที่มีสายเลือดนั่นเองซึ่งคนที่มีสายเลือดกษัตริย์แล้วได้สัมผัสตัวกับเอเรนในเรื่องเนี่ยหลักๆเลยมีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับก็คือคนแรกคือไดนาฟริตนะครับที่เป็นแม่ของซีกเนาะแล้วก็คนที่สองก็คือฮิสตอเรียนะครับและคนที่สามก็คือซีกเยเกอร์นะครับซึ่งการใช้พลังราชาไททันของที่เป็นไดนาเนี่ยคือเขาใช้โดยบังเอิญนะเอเลนไม่รู้ตัวว่าตัวเองใช้พลังไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือสามารถบังคับการไททันได้ให้ไททันไปกินแบบไดนาฟริตตอนนั้นเลยนะครับก็คือโอ้โหเป็นฉากที่แบบอลังการงานสร้างมากนึกว่าทุกคนจะไม่รอดแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ถือว่าพีคมากก็คือเอเลนได้สัมผัสกับฮิสตอเรียนะครับสัมผัสมือเนาะตอนนั้นก็คือว่าพลังไททันราชาไททันของเอเลนเนี่ยก็บึ้มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอเลนก็เหมือนกับได้เห็นอนาคตได้เห็นอดีตได้เห็นอะไรต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เอเลนก็เลยรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรนะครับแล้วคนต่อไปที่จะต้องสัมผัสเพื่อใช้พลังราชาไททันก็คือซีกเยเกอร์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเงื่อนไขเนาะของการที่จะให้ผู้ไม่ได้ถือครองสายเลือดของกษัตริย์สามารถใช้พลังของบรรพบุรุษไททันได้นะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องราวเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าเอเลนเนี่ยเขาไม่ได้บอกตั้งแต่แรกว่าเขาจะใช้พิภพคำรามนะครับพิภพคำรามเนี่ยเป็นรู้สึกว่าคำนี้ได้ยินผมได้ไม่แน่ใจนะว่าเขาพูดครั้งแรกเมื่อไหร่แต่ว่าผมจำได้ว่าผมได้ยินครั้งแรกตอนที่วิลลี่ไทเบอร์เขาขึ้นปราศัยเออบอกว่าเนี่ยมันมีพลังพลังหนึ่งนะครับก็คือพลังที่ปลดปล่อยพลัง ไททันมหึมาที่อยู่ในกำแพงทั้งหมดเออและไททันมหึมาเนี่ยก็จะออกไปเหยียบย่ำโลกสิ่งนี้เรียกว่าพิภพคำรามครับผมอ่าซึ่งพิภพคำรามเนี่ยนี้เดี๋ยวนี้ผมขอแทรกความรู้ภาษาญี่ปุ่นมาให้หน่อยละกันนะครับพิภพคำรามเนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันจะคือจินาราชิครับผมจิก็คือเป็นเขาเรียกว่าผืนดินแผ่นดินอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็นาราชิแปลว่าการทำให้ดังการทำให้สั่นสะเทือนซึ่งถ้าแปลเป็นพิภพคำรามเนี่ยผมว่าเป็นคำศัพท์ที่น่าจะสละสลวยที่สุดแล้วนะครับแล้วในความหมายจริงๆของมันมันก็คงเป็นอย่างนั้นเนาะก็คือการที่มีสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่กระทืบโลกไปคือไททันมหึมาตัวเดียวมันคงไม่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นไททันที่แบบนับล้านตัวนับสิบล้านตัวอย่างที่กษัตริย์ฟิตบอกเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับที่โลกนี้มันจะแบบอยู่นิ่งๆมันต้องกระเทือนกระเทือนตึงตังตึงตังตึงตังอันนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากเห็นในอนิเมะมากเลยว่าถ้าไอ้พวกไททันมหึมาพวกเนี้ยมันเดินเหยียบย่ำโลกไปเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าซึ่งพอวิลลี่ไทเบอร์เล่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนั้นเราก็จะได้เห็นว่าเอเลนก็โฟกัสไปที่การที่ว่าเขาคุยกับไลเนอร์เนาะแล้วก็ตอนนั้นพอวิลลี่ไทเบอร์พูดเสร็จปุ๊บเอเลนก็โผล่มาแล้วก็ฆ่าวิลลี่ไทเบอร์ชิงพลังไททันคอนสงครามไปซึ่งเราก็จะยังไม่รู้ว่าเอเลนเนี่ยมีเรื่องราวของการใช้พิภพคำรามหรือไม่อะไรนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าในระหว่างนั้นเอเลนมีการพูดคุยกับซีกเยเกอร์ไว้ก่อนแล้วนะครับว่าซีกเยเกอร์ต้องการที่จะทำการุญยฆาตชาวเอลเดียนะครับซึ่งตอนนั้นเอเลนบอกว่าผมจะเอาด้วยนะครับพี่ชาย <laughs> ก็คือโหเล่นละครเก่งมากคือเอเลนอ่ะบอกกับซีกไปว่าเขาจะเอาด้วยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาต้องการหลอกใช้ซีกครับผมซึ่งถามว่าถ้ามองจากมุมตรงนี้ซีกน่าจะดูมีความจริงใจมากกว่าเอเลนนะครับ <laughs> หนึ่งในไม่กี่ครั้งที่เกิดอะไรแบบนี้นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซีกอ่ะเขาได้ต้องการที่จะทำการุญยฆาตเพื่ออิสรภาพของชาวเอลเดียโดยที่ปลดปล่อยทุกคนออกจากโลกใบนี้นะครับเอออะไรเงี้ยแต่ว่าเอเลนบอกว่าไม่เอเลนบอกว่าอยากจะไม่ฉันน่ะอันนี้ไม่ได้บอกกับซีกนะแต่ว่าคิดในใจว่าในเมื่อกูเกิดมาบนโลกนี้แล้วไม่มีเหตุผลอะไรที่กูต้องหายไปถ้าเกิดว่าโลกใบนี้ต้องการเป็นศัตรูกับกูเดี๋ยวกูจะจัดให้กูจะเหยียบย่ำพวกมึงเองอะไรเงี้ยก็เป็นความคิดของเอเลนที่ต้องการใช้พิภพคำรามนะครับซึ่งเอเลนเนี่ยก็อย่างที่ว่าได้หลอกใช้ซีกนะครับผมแล้ว ความทะเยอทะยานตรงนี้ของเอเลนก็บรรลุผลนะครับในศึกชิกันชิน่าที่เป็นอตอนนั้นมีหลายคนได้รับน้ำไขสันหลังของซีกไปนะครับแล้วตอนนั้นซีกโผล่มาที่การต่อสู้ที่เมืองชิกันชิน่าในช่วง final season พอดีแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นมันก็มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวะที่กาบิเอาปืนไรเฟิลยิงหัวเอเลนขาดแต่หัวเอเลนเนี่ยดันไปสัมผัสกับร่างกายของซีกพอดีวึบปุ๊บแล้วทั้งคู่ก็เข้าไปในโลกพิกัดนะครับโลกพิกัดเนี่ยเอเลนกับซีกก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วสรุปว่าตอนนั้นอ่าโดยสรุปนะ เอเลนก็หักหลังซีกจริงๆครับผมก็คือซีกบอกว่าไม่ได้คือตอนนั้นไปเจอยูมิลนะไปเจอบรรพบุรุษยูมิลแล้วแต่ว่าซีกบอกว่าให้ ยูมิลทำให้ชาวเอเดียทุกคนเป็นหมันเดียวนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเอเลนบอกว่าฉันเข้าใจเธอนะเธอรอฉันมาตลอดเลยใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าเธอต้องการที่จะเป็นอิสระแล้วเธอจงปลดปล่อยความคิดของตัวเองซะเธอไม่ใช่พระเจ้าเธอไม่ใช่แบบใครทั้งนั้นอ่ะเธอคือเธอที่เป็นอิสระนะอะไรเงี้ยเอเลนพูดประมาณนี้กับยูมิลนะครับและยูมิลเนี่ยก็มีน้ำตาไหลออกมาซึ่งเป็นครั้งแรกที่เอเลนเข้าใจยูมิลนะครับก็คือยูมิลเนี่ยไม่เคยมีใครเข้าใจเธอเลยแล้วพอเสร็จปุ๊บยูมิลก็ยอมยกพลังนี้ให้กับเอเรนก็คือให้เอเรนเป็นคนควบคุมพลังนี้นะครับแล้วเอเรนก็ใช้พลังตรงนี้เพื่อเปิดพิภพคำรามครับผมตอนนั้นเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าขนาดอ่านในมังงะยังตื่นเต้นเลยนะว่าแบบโอ้โหกำแพงถล่มแล้วกำแพงถล่มแล้วแล้วพวกไททันมหึมาก็ออกมาสู่โลกใบนี้จนได้นะครับทีนี้เนี่ยพอพวกไททันมหึมาปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะน่ากลัวมากนะครับคือตอนเนี้ยสถานการณ์มันจะเป็นหนักไปที่ทีมต่อต้านเนาะว่าทีมต่อต้านทีมเอเลนเนี่ยมันต้องปะทะกันด้วยนะก็คือทีมพวก ทีมเอเลนเนี่ยต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ายเยเกอร์ใช่ไหมฝ่ายเยเกอร์เนี่ยต้องการที่จะให้เอเลนเหยียบย่ำโลกใบนี้ไปเพราะว่าในเมื่อทั้งโลกไม่เข้าใจเราแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บเขาไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าพวกทีมต่อต้านบอกว่าไม่ได้ชาวโลกแบบมีหลายคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยเออก็มีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนอกจากไททันมาฮือมาที่ออกเหยียบย่ำโลกใบนี้ไอ้พวกสองทีมเนี่ยก็ต้องมีการต่อสู้กันเนาะเออซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเอเลนเขาใช้พลังตัวนี้ในการสร้างไททันโครงกระดูกยักษ์ออกมานะครับซึ่งหัวเนี่ยจะเป็นหัวของเอเลนนะครับโดยที่สังเกตง่ายๆสองอย่างนะครับว่าทำไมถึงเป็นเอเลนก็คือว่าตาสีเขียวนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือหูเอลฟ์นะครับเออไม่รู้ทำไมไอ้พวกชิงเกคิโนเคียวจินของไอ้ไททันจู่โจมของพวกแบบทีมตระกูลเยเกอร์นี่แม่งต้องมีเขาเรียกว่าเป็นหูเอลฟ์นะครับผมเออรู้สึกซีก็เป็นหูเอลเอลใช่ไหมคล้ายๆแบบเป็นลิงแต่ว่าหูแบบจะแหลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออซึ่งก็เอเลนเนี่ยใช้พลังตรงนี้ในการสร้างโครงกระดูกและไอ้โครงกระดูกเนี่ยเหมือนเป็นตัวนำไททันมหึมาเหล่านี้ไปเหยียบโลกนะครับซึ่งไอ้โครงกระดูกเนี้ยใหญ่มากนะครับแล้วพอเอเลนนำพวกไททันมหึมาไปตุมตำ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 โลกก็ค่อยๆล่มสลายลงนะครับเพราะว่าเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่สามารถสู้ไททันมหึมาระดับนี้ได้นะครับอ่าทีนี้เนี่ย มันมีจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยครับว่าเอเลนเนี่ยยังเป็นตายร้ายดียังไงคือไททันเอเลนที่เดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่า เอเลนยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือไอการที่เอเลนเดินหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นจิตสำนึกของเอเลนหรือเปล่าหรือมีใครสั่งการอะไรเงี้ยเออเป็นจิตแบบพวกแบบไททันที่มันไร้สติหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีการสันนิษฐานเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ว่าโดยที่ถ้าเราจะเห็นแล้วเนี่ยพวกไททันมหึมามันโหดจริงนะตอนนั้นน่ะพลังไททันมหึมามีที่ผมทึ่งๆเลยอ่ะมันจะมีสองเรื่องด้วยกันก็คือพวกไอร้อนที่มันแบบพ่นออกมาจากไอ้พวกไททันมหึมาพวกเนี้ยมันร้อนจริงครับคือฮันจิเนี่ยยอมสละชีวิตเพื่อไปต่อสู้กับไททันมหึมาแล้วก็โดนลมร้อนที่อยู่รอบไททันมหึมาพวกเนี้ยเผาตายนะครับตอนที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องของอ่าเบลไอ้พวกไททันมหึมาพวกนี้นะว่ามันเหมือนกับเบลโทสเออ ซึ่งมันเหมือนตรงที่ว่ามันสามารถพ่นลมร้อนได้เหมือนกันแต่ว่าพอเป็นไททันไร้สติปุ๊บอย่างพวกไททันของพิภพคำรามเนี่ยมันสามารถพ่นลมร้อนออกมาได้อย่างต่อเนื่องเว้ยมันแบบเหมือนไม่ไม่ใช่พ่นลมร้อนซะทีเดียวหรอกนะไม่ได้แบบเป็นลมพุ่งเหมือนตอนเบลโทสเนาะแต่ว่าเป็นไอร้อนที่แบบถ้าเข้าใกล้คือไหม้อะเออเป็นทรงประมาณนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพลังไททันของพวกแบบพิภพคำรามเนี่ยพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ก็เอาไม่ค่อยจะอยู่ครับเพราะว่าด้วยจำนวนที่มหาศาลของมันนะเนาะคือเราอิงใจง่ายๆแค่แค่ว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าทั้งโลกเนี่ยมีเอาณตอนนี้เลย เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ยไททันมาคือมาสิบล้านตัวโอ้โหผมว่าปริมาณมันก็เยอะกว่าอยู่แล้วอ่ะเออแล้วมนุษย์ตาดำๆจะไปสู้กับปีศาจเบอร์นี้ได้ยังไงเออก็สู้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวของไททันมหึมาและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอึ้งทึ่งเสียวเลยก็คือว่าไอ้ไททันพวกนี้มันว่ายน้ำได้เว้ย <laughs> เออก็คือการว่ายน้ำคือพวกร่างกายที่มันร้อนเนาะพอว่ายน้ำน้ำก็มีการระเหยนู่นนี่นั่นเนาะเออซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมแบบ สุดยอดมากพลังของไททันมหึมามันมีสติพอที่จะสามารถว่ายน้ำข้ามทะเลไปเหยียบนู่นเหยียบนี่ได้เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดถึงถ้าเป็นแบบพวกอ่าถ้าเป็นบนพื้นดินมันเดินแบบสูงๆอะไรใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นใต้ทะเลปุ๊บเนี่ยมันจะมีจุดที่พวกไททันมหึมาพวกนี้มันยืนไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยต้องว่ายน้ำเออเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วเราเราจะได้เห็นแบบเรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครอ่านมังงะไปหลังจากช่วงของพี่พวกเขาทำงานแล้วมันจะมีบางตอนแหละที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงแต่ว่ารู้เลยว่าความบรรลัยมันยังไปอย่างต่อเนื่องเออซึ่งเราจะได้เห็นจุดจบของพิภพคำรามในช่วงท้ายของมังงะเลยนะครับจุดจบของพิภพคำรามคือซีกยอมสละชีวิตให้รีวายฆ่าตายครับผมพอรีวายฆ่าซีกเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าพลังของบรรพบุรุษไททันที่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องมีผู้สืบสายเลือดอย่างซีกอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถทำตามเงื่อนไขนี้ต่อไปได้พอซีกตายปุ๊บไททันมหึมาทั้งหมดก็หยุดลงนะครับพอไททันมหึมาหยุดลงปุ๊บอ่ะก็มีเหตุการณ์ให้เอเลนต้องต่อสู้กับอาร์มินพอเสร็จปุ๊บทุกอย่างจบลง เอเลนก็ได้มีการเฉลยว่าไททันมหึมาเหล่านี้ได้เหยียบย่ำโลกใบนี้ไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคนตายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวเอลเดียก็อาจจะคงไม่ต้องกลัวพวกแบบว่าคนทั้งโลกจะมาทำร้ายอีกแล้วเพราะว่าชาวโลกมันก็เหลือแค่นี้กระจิตกระใจจะทำสงครามมันก็คงไม่มีหรอกอะไรเงี้ยเออซึ่งก็พลังของไททันมหึมาทำได้ขนาดนี้จริงๆครับก็คือผมไม่ชัวร์นะว่าตั้งแต่ที่กำแพงพังลงแล้วไททันมหึมาเดินไปเดินไปเดินไปเนี่ยมันผ่านไปกี่วันนะแต่ว่าน่าจะหลายวันอยู่เหมือนกันเนาะแล้วไททันมหึมาเหล่านี้มันก็สามารถเหยียบย่ำโลกได้ตามที่กษัตริย์ฟิตเคยบอกอะเออว่าแบบไททันสิบล้านตัวสามารถเหยียบย่ำโลกใบนี้ให้จมดินได้นะครับเราก็จะได้เห็นเลยว่าเศษซากของอารยธรรมที่พวกไททันพวกนี้มันก้าวไปเละเทะแค่ไหนนะครับเออต้องถือว่าเป็นพลังไททันที่น่าเกรงขามมากๆเรียกว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแอนิเมชันเรื่องนี้เลยคือของมังงะเรื่องนี้เลยนะครับอืมเป็นเป็นสิ่งที่ผมว่าผมชอบนะพลังของพิภพคำรามนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของพิภพคำรามให้ฟังเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ epic นะสำหรับ มมังงะเรื่องนี้จริงๆนะครับผมอ่าก็มีมาแชร์ให้ฟังกันประมาณนี้ละกันนะครับคิดเห็นยังไงกับพลังนี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมเออเพราะว่าผมเชื่อว่าต้องมีคนแบบทึ่งกับพลังนี้เหมือนกับผมแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับต้องขอบคุณมากเลยที่ดู part แล้วแล้วก็มาดู part นี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ